สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอ ดูหนัง Netflix ฟรีนะคะก็ใครที่อยากจะดูหนังบน Netflix นะคะตอนนี้เขาก็จะ ปล่อยให้ดูฟรีในบางส่วนนะคะทั้งซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์นะคะก็ นี่เนาะเขาก็จะมีซีรีส์นะคะ นี่เนาะซีรีส์ ดังๆเลยนะคะทั้ง Stranger Things นะคะ หนังนะคะภาพยนตร์เนาะแล้วก็เล่ร้ายเกมไมโซเนาะอันนี้ก็เป็นซีรีส์นะคะอันนี้ก็เป็นซีรีส์เด็กเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นหนังดังๆทั้งนั้นเลยเนาะ นี่นะคะ อันนี้เราสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะฟรีเนาะไม่ต้องสมัคร Account ใดๆด้วยนะคะสามารถเข้ามา ใต้ link ใต้คลิปนะคะสามารถดูได้เลยเนาะ ไม่ต้องสมัครสมาชิกก็สามารถดูได้นะคะเพียงแต่ว่า ไอ้ที่เป็นซีรีส์เราจะดูได้แค่ตอนแรกนะคะต่อไปเราก็ต้องสมัครของเขาเนาะ แต่ภาพยนตร์นะคะสามารถดูได้เต็มเรื่องเลยนะคะสามารถดูได้จนจบเลยนะคะอันนี้ก็หนังของเขาก็จะเอามาอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะ นี่นะคะเท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็สามารถดูได้เนาะแล้วก็ต่อไปเขาก็จะนำมาหมุนเวียนให้เราได้รับชมฟรีนะคะก็ยังไงก็ติดตามกันต่อไปเนาะ ก็สำหรับวันนี้มาแนะนำกันเพียงแค่นี้นะคะยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ